KC Soap สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำคอร์สเรียนคอร์สเบสสบู่กลีเซอรีนนะครับคอร์สนี้แนะนำเลยนะครับเป็นคอร์สอีกหนึ่งคอร์สที่เป็นคอร์สยอดฮิตก็คือเป็นคอร์สผลิตเบสสบู่นะครับโดยใช้เทคนิคมากมายแล้วก็มีสูตรสบู่แถมให้เยอะแยะเลยนะครับในคอร์สนี้นะครับจากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับลดเหลือราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับถูกมากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรในคอร์สเรียนบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องดูก่อนว่าเบสสบู่กลีเซอรีนคืออะไรนะครับมันก็จะต้องไปคำว่ากลีเซอรีนก่อนกลีเซอรีนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกลีเซอรีนเนี่ยเขาเป็นของเหลวใช้ใช้เป็นสารให้ความหวานแต่เราก็เอามาเรียกกันเป็นสบู่ได้เพราะว่าตอนแรกในการผลิตเนี่ยเขานำกลีเซอรีนเหลวเนี่ยมาผลิตเป็นสบู่ก้อนเราก็เลยเรียกติดปากกันว่าสบู่กลีเซอรีนซึ่งชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยคือภาษาไทยนะครับสบู่หลอมเทชื่อภาษาอังกฤษก็คือสบู่ Melt and Pour นะครับ M E L T แล้วก็ and Pour ชื่อตรงตัวนะครับหลอมแล้วก็เทนะครับเป็นสบู่ที่พอโดนความร้อนแล้วละลายนะครับเหมือนน้ำแล้วพอเทลงไปในแม่พิมพ์มันก็แข็งพออุณหภูมิเย็นก็กลับมาแข็งตัวเหมือนเดิมนะครับในคอร์สเรียนนี้เราจะสอนผลิตตัวสบู่หลอมเทเนี่ยแหละครับบางทีเราจะเรียกกันว่าเบสสบู่เนาะเราจะเรียกติดปากกันว่าเบสสบู่เนี่ยแหละคอร์สนี้เราจะเรียนผลิตเบสสบู่เลยอันนี้ก็คือพวกภาพรวมนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือรายละเอียดลองอ่านในคอร์สเรียนนี้จะมีทั้งหมดสิบบทเรียนด้วยกันนะครับเพราะว่ามันเป็นคอร์สที่ค่อนข้างละเอียดนะครับและทุกบทเรียนเป็นคลิปวิดีโอมีเอกสารเรียบร้อยนะครับสามารถดูเอกสารแล้วเรียนตามเลคเชอร์ตามไปได้เลยก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องมาเข้าใจเรื่องของจักรวาลของสบู่ก่อนว่าสบู่จริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรก็จะได้เรียนเรียนเรื่องของเนื้อสบู่น้ำมันและกรดไขมันอันนี้จะคือต้องบอกก่อนว่าคอร์สเรียนนี้เป็นคอร์สที่คำนวณนะครับคำนวณเลยล่ะนะครับแต่ก็จะไม่คำนวณเท่ากับคอร์สตัวสบู่เหลวนะครับคอร์สนี้ก็แต่แต่ก้อนนี้ก็ก็เป็นการคำนวณนะครับแต่ก็จะมีตัวช่วยในการคำนวณเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีโซดาไฟนะครับตรงนี้หลายคนเฮ้โซดาไฟใช้ในการผลิตสบู่เหรอใช่ครับ สบู่ก้อนทุกตัวถ้าคุณขึ้นต้นด้วยคำว่าสบู่ก้อนนะครับใช้โซดาไฟหมดสบู่ปัจจุบันนะยุคปัจจุบัน สบู่ก้อนยุคปัจจุบันโซดาใช้โซดาไฟทั้งหมดนะครับไปดูได้เลยข้างหลังเขาจะเขียนคำว่า เอ็น เอ โอ เอช ชื่อของมันคือโซเดียมไฮดรอกไซด์บางทีเขาไม่ได้ใช้คำว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์บางทีสบู่ที่มีขายตามท้องตลาดเนี่ยเขาใส่น้ำมันปาล์มนะครับใช้น้ำมันปาล์มพอน้ำมันปาล์มรวมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์มันจะกลายเป็นจากโซเดียมไฮดรอกไซด์รวมกับน้ำมันปาล์ม พี เอ แอล เอ็ม Oil จากโซเดียมไฮดรอกไซด์รวมกับ palm oil ก็จะเป็นโซเดียมปาล์มิเตตอีโซเดียมปาล์มิเตตเนี่ยแหละมันก็คือการเอาโซดาไฟไปรวมกับตัวน้ำมันปาล์มแล้วถามว่าเฮ้ย แล้วใช้ได้หรอปลอดภัยหรอแน่นอนโซดาไฟอันตรายอันตรายครับบอกได้เลยแต่เมื่อกลายเป็นสบู่แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่อันตรายอีกต่อไปนึกง่ายๆเหมือนเนื้อไก่เนื้อหมูดิบกินไม่ได้อันตรายแต่พอโดนความร้อนสุกแล้วกินได้ให้นึกอารมณ์แบบนั้นเลยแล้วเราก็เรียนเรื่องปฏิกิริยาการเกิดสบู่ชื่อภาษาอังกฤษก็คือปฏิกิริยา saponification นะครับปฏิกิริยาการเกิดสบู่นะครับก็คือเนี่ยการที่เอาด่างมารวมกับน้ำมันนะครับเกิดเป็นสบู่นะครับอันนี้ก็คือตัวสบู่สบู่ในที่นี้เราเรียกว่าสบู่น้ำมันแล้วพอเราใส่องค์ประกอบอื่นๆเพิ่มเติมไปอีกมันสามารถกลายไปเป็นสบู่หลอมเทที่อยู่ในคอร์สเรียนนี้ได้สำหรับตัวสบู่น้ำมันเนี่ยถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นก็เรามีคอร์สตัวคอร์สเรียนตัวสบู่น้ำมันซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์นะครับเป็นคอร์สแรกของเราเลยแล้วก็แนะนำก่อนเลยว่าถ้าอยากเรียนคอร์สนี้ให้รู้เรื่องเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำคอร์สเรียนคอร์สสบู่น้ำมันแล้วจะเข้าใจว่าอ๋อเออมันนำสบู่น้ำมันมาทำเป็นเบสสบู่กลีเซอรีนได้อย่างไรนะครับแนะนำเลยสองคอร์สนี้แล้วก็แนะนำว่าควรจะเรียนคอร์สนั้นก่อนแต่ไม่เป็นไรถ้าสำหรับคนที่เออไม่อยากเรียนคอร์สนั้นมาเริ่มคอร์สนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ต่อไปตัวทำละลายนะครับเราจะได้เรียนว่าเออพอเราได้สบู่เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเอามาละลายอย่างไรนะครับให้มันใสขึ้นให้มันได้เป็นสบู่ให้ได้นะครับให้กลายเป็นสบู่หลอมเทแล้วก็เรื่องน้ำนะครับกับ อี ดี ที เอ นะครับน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่ใช้ในการผลิตสบู่นะครับมันจะต้องมีการดูชนิดของน้ำด้วยแล้วก็มีตัวการปรับน้ำให้สามารถออกมาทำเป็นสบู่ได้แล้วสบู่ไม่ขุ่นนู่นนี่นั่นนะครับโดยสารบางตัวนะครับเช่นเอ่อ อี ดี ที เอ เนี่ยตัว อี ดี ที เอ เนี่ยนะครับมันก็คือ เอทิลีนไดเอมีนเตตราอะเซติกแอซิดนะครับชื่อมันจะยาวนิดนึงแต่ให้รู้แค่ว่าหน้าตาของมันเป็นเหมือนคล้ายๆก้ามปูเราจะเรียกกันว่าคีเลตนะครับพวกนี้มันจะทำหน้าที่ในการเกาะโลหะหนักหรือพวกไอสิ่งอะไรที่มันไม่พึงประสงค์ในน้ำอ่ะให้ตกลงมานะครับน้ำก็จะมีความบริสุทธิ์มากขึ้นต่อไปเกลือนะครับโซเดียมคลอไรด์บทที่สี่ช่วยอะไรบ้างนี่พูดนี่ผมแยกออกมาหมดเลยนะครับ จะมีโซเดียมคลอไรด์โซเดียมแลคเตตในการช่วยนะครับแล้วก็ option เสริมเช่น ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยอะไรนะครับก็จะช่วยทำให้เบสสบู่มันขุ่นนะครับกลายเป็นเบสขุ่นนะครับก็จะมีฟอร์มอะไรของเขาอีกนะครับแล้วก็สมุนไพรนะครับกับสารสกัดว่าใส่อย่างไรอะไรประมาณไหนนะครับแล้วก็เรื่องของ preservative หรือสารกันบูดนะครับซึ่งหลายคนโอ้สารกันบูดต้องใส่ด้วยหรอบางสูตรต้องใส่นะครับแต่ว่าสารกันบูดมีหลายชนิดนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าสารกันบูดทุกวันนี้บางตัวเนี่ยปลอดภัยกว่าสารเคมีบางตัวด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้สารกันบูดเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากหลายๆตัวนะครับอย่างเช่น nano silver อย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็เป็นสารที่เป็นสารกันบูดประเภทของของแข็งเนาะมันจะเป็นโมเลกุลของ เงินที่มีขนาดเล็กนะครับระดับแบบว่านาโนนะครับเล็กมากเล็กมากเล็กกว่าไมโครนะครับเล็กสุดๆเลยไอสารตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกระสุนปืนเข้าไปยิงให้แบคทีเรียเนี่ยไส้แตกนะครับแบคทีเรียก็เป็นเป็นรูแบคทีเรียก็ไส้แตกตายอะไรประมาณนั้นนะครับปลอดภัยกับร่างกายนะครับแต่ว่ากับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กพวกจุลินทรีย์อะไรพวกนี้ตายเกลี้ยงนะครับเห็นปะสารกันบูดในปัจจุบันมันแบบมีหลากหลายมาก นะครับแต่ถ้ายัง โบราณก็ยังเป็นพวกอะไรเมทิลพาราเบนอะไรพวกนั้นนะครับซึ่งพาราเบนเนี่ยหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยสั่งห้าม นะครับในผลิตภัณฑ์และในผลิตภัณฑ์หลายๆตัวนะครับในเมืองไทยก็ไม่ให้ใช้ด้วยเมทิลพาราเบนแต่ก็ยังมีอยู่นะครับต่อไปค่า พี เอช ค่า พี เอช เนี่ยจะเป็นตัวช่วยตรวจสอบว่าสบู่กลีเซอรีนเนี่ยใช้ได้หรือยังเหมาะกับสภาพผิวนู่นนี่นะหรือยังและที่สำคัญเลยคืออันนี้คือคือผมไม่รู้ว่าผมเป็นเจ้าแรกหรือเปล่าแต่ว่าผมก็ยังไม่เห็นที่ไหนทำนะครับคือผมเอาทฤษฎีของต่างประเทศที่เป็นเรื่องของการคำนวณเบสสบู่เบื้องต้นนะครับการทำนายดีกว่าอย่าเรียกว่าการคำนวณการทำนายเบสสบู่เบื้องต้นนะครับจากการคำนวณว่าเออเราจะทำยังไงให้เบสสบู่ออกมาอยู่ในปริมาณที่ที่ดีนะครับได้เนื้อสบู่ที่เหมาะสมนะครับโดยใช้สิ่งที่เรียกว่า ternary diagram phase นะครับปกติเนี่ยกราฟเนี่ยมันจะมีแค่แนวสองแนวใช่ไหมคือแนวแกนเอ่อ x กับแนวแกน y ใช่ไหมครับแนวแกน x กับแนวแกน y แต่ ternary diagram phase เนี่ยมันจะเป็นกราฟที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้จะเป็นกราฟที่เป็นสามเหลี่ยมแล้วเราก็จะมาทำนายว่าพอตัดกันแล้วเส้นสามเส้นตัดกันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เนื้อสบู่ที่เนื้อสบู่กลีเซอรีนที่ดีแบบนี้เนื้อประมาณนี้อะไรอย่างไรนะครับอันเนี้ยผมเอามาจาก paper นะครับวารสารทางวิทยาศาสตร์นะครับที่ของต่างประเทศแล้วก็เอามาแปลแล้วก็มาประยุกต์ทำเป็นคอร์สเรียนของตัวเองแล้วก็มีผู้รู้หลายคนเลยที่เป็นอาจารย์หลายๆท่านนะเข้ามาแนะนำว่าเออตอนแรกเนาะผมก็แบบเอามาพอเอามาประยุกต์มันก็จะมีแบบว่าความคาดเคลื่อนนิดหน่อยอย่างเงี้ยก็จะมีผู้เรียนเนี่ยลูกศิษย์หลายคนที่แบบน่ารักมากนะครับเข้ามาแนะนำบอกว่าเอออาจารย์ต้องตรงนี้หรือเปล่านะแก้ตรงนั้นตรงนี้นะครับจนเกิดเป็น ternary diagram phase ที่ค่อนข้างสมบูรณ์เหมาะกับการใช้ในการ ทำสบู่กลีเซอรีนมากแล้วบอกเลยว่าบทนี้คือคำนวณนะครับตั้งแต่บทที่เจ็ดไปเนี่ยบทที่แปดเนี่ยก็คือการใช้เครื่องมือละ ternary phase diagram เป็นตัวช่วยบทที่เจ็ดเนี่ยเป็นการแนะนำก่อนบทที่แปดเอามาใช้แล้วแล้วก็เข้าสู่การคำนวณสูตรแล้วก็การคำนวณหาเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเจ็ด แปดเนี่ยคำนวณหนักนิดนึงไม่นิดอะคำนวณนะครับเอ่อต่อไปอันนี้นะผมบอกก่อนนะบทที่เจ็ด แปดเนี่ยคำนวณถ้าตั้งใจบอกเลยว่าได้นะครับยังไม่มีใครเรียนแล้วแบบไม่โอเคเลยนะครับถ้าตั้งใจนะคอร์สนี้มันจะละเอียดนะครับบอกเลยเพราะว่าเราให้หมดอยู่แล้วต่อไปปัญหาที่พบบ่อยสำหรับเบสสบู่กลีเซอรีนนะครับเบสเหงื่อขึ้นเพราะว่ามีไอ้น้ำมาเกาะเนื่องจากใส่เบสกลีเซอรีนเยอะไปน้ำน้อยไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับเบสขึ้นสีเหลืองเบสขุ่นเนี่ยอันนี้ก็คือสำหรับคนที่ทำใหม่ๆเนี่ยจะเกิดปัญหานี้เลยว่าเออเบสมันขุ่นไม่ใสอย่างเงี้ยนะครับเบสนิ่มหรือแข็งเกินไปเบสมีฟองน้อยจะต้องเพิ่มอย่างไรและสุดท้ายคือลำดับการใส่ลำดับการใส่เนี่ยเราจะต้องใส่ให้ตรงเวลาแล้วก็ให้ถูกลำดับถ้าเราใส่เบสสบู่ไม่ตรงเวลาไม่ถูกลำดับเนี่ยเบสสบู่ของเราเนี่ยจะ ขุ่นแล้วก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการทำนานมาก จริงๆแล้วเบสสบู่เนี่ยเราสามารถทำเสร็จได้ในไม่เกิน ยี่สิบ หรือ สิบห้า นาทีเลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนกลายเป็นเนื้อเบสเลยเนี่ยสามารถทำได้แบบนั้นเลย เทลงรอแข็งได้เลยนะครับ ถ้าเราทำถูกต้องใส่ลำดับการใส่ที่ถูกต้อง แต่ถ้าเราใส่ลำดับผิดนิดนึงนะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาเป็นชั่วโมงหรือ สอง ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำกว่าจะได้เป็นเบสที่สมบูรณ์แล้วเทลงไปเป็นในแม่พิมพ์ อันนี้เราไม่นับรอแข็งตัวนะนะครับ เรานับแค่ทำเสร็จในหม้อแล้วเทนะครับ ถ้าทำถูกต้องตามวิธีมันควรจะเสร็จใน ยี่สิบ นาที สิบห้า นาทีก็สามารถเสร็จได้แล้วนะครับ บางที สิบ นาที ห้า นาทีก็สามารถทำได้ด้วยซ้ำ ต่อไปเราก็จะทำการบอกแหล่งวัตถุดิบทั้งขายปลีกและขายส่งนะครับ แนะนำอุปกรณ์ แนะนำหมดเลย แล้วก็จะมีคือในเบสสบู่เนี่ยมันจะมีการใช้น้ำตาลชนิดหนึ่งนะครับ เป็นน้ำตาลละลายน้ำ เราจะเรียกกันว่าซอร์บิทอล เอ่อ เราจะสอนการทำซอร์บิทอลด้วยเบื้องต้นนะครับ ซอร์บิทอลเนี่ยมันเป็นน้ำตาลที่ละลายน้ำนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นซื้อซอร์บิทอลมาเลยมันจะแพงใช่ไหม เราก็สอนทำตัวซอร์บิทอลมาใช้นะครับ ลดต้นทุนได้เยอะเลย แต่ช่วงนี้น้ำตาลแพงใช่ไหมน้ำตาลขึ้นนะครับ เบสกลีเซอรีนก็จะขึ้นนิดนึง อย่างที่บอกไปเนาะ เบสสบู่เนี่ยจะราคาขึ้นลงตามสารเคมีนะครับ เพราะว่ามันมันใช้สารเคมีในเครื่องสำอางเยอะ ต่อไปก็คือการทำสารน้ำให้บริสุทธิ์มากขึ้นเนี่ย การผสม อี ดี ที เอ เนี่ยนะครับเอทิลีนไดเอมีนเตตราอะซิติกแอซิดใส่ลงไปเพื่อให้น้ำมันบริสุทธิ์นะครับ ใส่วิธีการใส่ใส่อย่างไรนะครับ แล้วก็การผสมไทเทเนียมไดออกไซด์ผสมอย่างไร เพื่อที่จะทำให้เบสมันขุ่นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้ออกมาเนี่ยเบสสบู่เนี่ยเราก็จะใส่ปิ๊งฟองเยอะนะครับ อันนี้ในภาพนี่มันยังใสไม่พอในของจริงมันใสปิ๊ง สบู่ใสไม่ใสดูอย่างไร ให้วางบนหนังสือแล้วอ่านหนังสือได้ ยิ่งอ่านหนังสือได้เยอะยิ่งใส ซึ่งจริงๆแล้วถามว่ามันจำเป็นขนาดนั้นไหม ถ้ามันเป็นสบู่มันก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่เราปัจจุบันนี้เราต้องเล่นกับที่ความใส ยิ่งใสยิ่งพรีเมียมอะไรประมาณนั้น ซึ่งในความเป็นจริงถ้าเรียนในคอร์สนี้จะรู้เลยว่ามันไม่ใช่ แต่อย่างว่าตลาดเป็นแบบนี้เนาะเราก็ต้องทำตามตลาด แล้วผมบอกก่อนเลยนะว่าสบู่กลีเซอรีนเบสสบู่กลีเซอรีนไม่ต้องขออย.นะครับ อันนี้ฟังจากปากอย.แล้วเบสสบู่กลีเซอรีนมันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป คือมันยังไม่ถึงมือผู้บริโภค พูดง่ายๆก็คือเบสสบู่เนี่ยเราขายเป็นเบสเป็นก้อนถูกปะเรายังไม่ได้ใส่สีใส่กลิ่นใส่สารสกัด แล้วคือมันยังไม่ได้เกิดเป็นสบู่ที่เอาไปให้ผู้บริโภคใช้เลย มันเป็นการขายเพื่อที่จะเอาไปให้ผู้ผลิตอีกอีกต่อหนึ่งเขาเอาไปละลายทำเป็นสบู่นะครับ ก็คือเอาเบสสบู่เราเนี่ยไปทำเป็นสบู่กลีเซอรีนอีกรอบหนึ่ง ซึ่งไอการเอาเบสสบู่ไปทำเป็นสบู่อีกรอบหนึ่งเนี่ยเราก็มีเหมือนกันเป็นคอร์สที่ชื่อว่าคอร์สสบู่กลีเซอรีน ไม่ใช่คอร์สเบสสบู่ เป็นคอร์สที่เอาเบสสบู่นี่แหละเป็นคอร์สออนไลน์เหมือนกัน แต่เอาเบสสบู่นี่แหละมาทำเป็นสบู่ อันนั้นจะไปเรียนเรื่องของเทคนิคการเล่นสีเล่นกลิ่นเรียนลวดลายอะไรต่างๆ แต่คอร์สนี้ก็คือเป็นคอร์สเรียนทำเบสสบู่แล้วเอาไปขายให้คนทำขายให้ผู้ผลิตอีกที เพราะฉะนั้นไม่ต้องขออย.อย.ไม่สนใจนะครับ อย.สนใจเมื่อ สินค้าถึงผู้บริโภค ดังนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ต้องขออย.ขายได้นะครับ สูตรที่เราจะให้ไปจุกๆอีกแล้ว สิบเอ็ด สูตร สิบเอ็ด สูตรในที่นี้ไม่ใช่ว่าเออฉันจะใส่อะไรมั่วๆลงไป มันเป็น สิบเอ็ด สูตรที่จะได้รู้ว่าเทคนิคในการใส่จะเป็นแบบนี้สามารถนำไปประยุกต์ได้นะครับ สูตรที่หนึ่งเนี่ยสูตรแรกก็คือเบสอุตสาหกรรมอ่าต้นทุนถูกฟองเยอะ แต่ว่าเราจะเลี่ยง เอส แอล เอส คือจะใช้เป็นตัว เอส แอล อี เอส แทน เอส แอล เอส ย่อมาจากคำว่าโซเดียมลาริลซัลเฟต เอส แอล อี เอส ตัวนี้ย่อมาจากโซเดียมลาริลอีเทอร์ซัลเฟตหรือโซเดียมลาวเลตซัลเฟตแยกกันให้ออกนะไอตัวนี้มีสองชื่อ มันเป็นน้องของ เอส แอล เอส อันตรายน้อยกว่า ให้ฟองน้อยกว่า แต่ก็ยังให้ บางทีเราจะเรียกกันว่าหัวเชื้อ เอ็น เจ็ดสิบ คือสารให้ฟอง ผมจะไม่ใช้ เอส แอล เอส นะครับ มันค่อนข้างอันตราย ต่อไปเบส Ultra Clear ก็คือเบสที่ใสปิ๊งเลย ต่อไปนะครับ สูตรสามก็คือเบสอ่อนโยนฟองเยอะนะครับ เบสตัวนี้บอกเลยนะครับ เราขายดีมากนะครับ เราผลิตเบสขายด้วยนะ เนี่ยตัวเนี้ยขายดีมาก ไปเรียนแล้วลองไปดูสูตรในนี้นะครับทำไม่ยากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างอ่อนโยนด้วย ขายดีเลยตัวนี้นะครับ ในราคาที่ค่อนข้างสูงเลยด้วยซ้ำชื่อมันบอกอ่อนโยนเนี่ย มันเป็นการเราเพิ่มมูลค่าให้เบสสบู่ ซึ่งมันก็อ่อนโยนจริงๆนะครับ ถ้าเทียบกับสูตรอื่นๆเลยนะครับ ต่อไปเบสไวน์แดงนะครับ เราก็จะใส่ไวน์แดงลงไป ก็คือใช้น้ำที่เป็นไวน์แดงแทนน้ำธรรมดา ใส่อย่างไรทำอย่างไรให้มันออกเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปก็คือเรื่องเอ่อเบสฟองเบียร์ก็คือใช้เบียร์เนี่ยแทนตัวไวน์ก็เป็นเอ่อเครื่องดื่มเหมือนกัน สีออกมาก็จะต่างกันเลยนะครับ ต่อไปเบสหอยทาก เบสนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่ยอดฮิตแต่ในการทำก็จะค่อนข้างยาก มีเทคนิคในการทำหลายอย่าง แล้วก็คำว่าหอยทากเราไปดูกันว่าตกลงมันใช่หอยทากจริงไหมนะครับ จริงๆมันเป็นสารเพิ่มฟองชนิดนึงนะครับที่มันไม่ใช่ มันไม่ได้จากหอยทากหรอก แต่มันเป็นสารเพิ่มฟองที่ให้ให้ความเป็นเมือก เสร็จแล้วเราก็จะใส่สารสกัดหอยทากลงไปในเบสด้วยนะครับ มันก็คือดูเป็นเมือกเมือกหอยทาก ซึ่งจริงๆแล้วมันคือฟองนั่นแหละ มันคือสารเพิ่มฟองที่ให้ลักษณะฟองเป็นเมือก ต่อไปเบสว่านหางจระเข้ เบสตัวเนี้ยนะครับ เราก็จะได้ดูเรื่องของการใส่ สารกันบูดนะครับ เพราะว่าว่านหางจระเข้เนี่ยมันมันเน่าเสียค่อนข้างที่จะง่ายเนาะ ถ้าเราใส่ยิ่งใส่เนื้อลงไปอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเสียได้ง่ายได้นะครับ เราก็เลยต้องใส่สารกันบูดลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ในกิมมิคของมันเนี่ยที่ผมชอบมากๆเลยในเบสว่านหางจระเข้เนี่ยพวกผมใส่เนื้อลงไป พอหั่นลงไปเนี่ยส่องด้วยด้วยแสงเนี่ยมันจะเป็นเนื้อว่านหางจระเข้อยู่แบบ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนพุดดิ้ง แล้วเวลาเราอาบน้ำมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับมีว่านหางจระเข้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ใส่เป็นเนื้อบดลงไปเลยนะนะครับ ต่อไปเบสผงถ่าน เบสผงถ่านนี่ก็ชอบนะครับ เพราะว่าเวลาใช้เนี่ยฟอกๆไปแล้วมันจะมีผงมีความฝืดๆผิวนิดๆนะครับ มีผงถ่านลอยออกมานะครับ ต่อไปเบสมะตูม เบสมะตูมเนี่ยก็คือเบสตัวที่เป็นเอ่อเราใส่ผงสมุนไพรลงไปนะครับ คล้ายๆกับผงถ่าน แต่อันนี้เราจะแยกแล้วเป็นเป็นผงมะตูมใส่ลงไป เวลาส่องไปด้วยแสงเนี่ย แสงมันจะทะลุผ่านแต่เป็นเม็ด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 เหมือนสมุนไพรอยู่ข้างในนะครับ นี่คือเบสสำเร็จนะ ก็ต่อมาเลยนะครับก็คือสูตรที่สิบนะครับ ก็คือสูตรของฟองนมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียนเรื่องของการใช้นม นะครับในการทำเบสสบู่นะมันก็จะมีเทคนิคของมันอีกนะครับว่าเออมันจะต้องเอาไปใช้อย่างไรนะครับไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะนมเนี่ยนะครับ แล้วก็สูตรนี้จะมีความชุ่มชื้นนะครับให้ความละมุนนะครับแล้วก็ฟองเนี่ยจะเป็นครีมคล้ายๆกับนมนะครับมีการใส่เทคนิคให้มันออกมาเป็นแบบนี้และสุดท้ายทำเบสให้มันขุ่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรนะเพราะว่าถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยไอ้ไทเทเนียมไดออกไซด์จะตกตะกอนลงมาดังนั้นเราต้องใส่ให้เหมาะสมถูกต้องเวลาด้วยนะครับเบสที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นเบสขุ่นที่มีประสิทธิภาพเลยทีเดียวและเท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับคนที่ลงเรียนคอร์สเบสสบู่กลีเซอรีนนะครับคุณยังจะได้ตำราการทำสบู่ก้อนนะครับหรือสบู่น้ำมันฉบับละเอียดนะครับที่ผมเขียนขึ้นนะครับกับอาจารย์โก้ จำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสองหน้านะครับเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ฟรีเลยนะครับเพราะว่าในแล้วก็ในในในเล่มเนี้ยจะมีสูตรสบู่อยู่ห้าสิบสูตรแถมกันแบบจุกๆไปเลยนะครับนอกจากเบสสบู่กลีเซอรีนอีกสิบเอ็ดสูตรแล้วนะครับยังมีสบู่เป็นตัวอีบุ๊กแถมให้ร้อยกว่าหน้านะครับเกือบสองร้อยหน้า ในในสองมีมีสูตรสบู่นะครับในนี้อีกห้าสิบสูตรนะครับเป็นทฤษฎีตั้งแต่เบื้องต้นนะครับเชิงลึกประวัติความเป็นมาของสบู่ต่างๆนะครับการคำนวณการดูสมุนไพรอะไรต่างๆไปจนถึงการปฏิบัตินะครับจะอยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดเลยเป็นสบู่น้ำมันเนาะซึ่งสามารถนำมาประยุกต์เป็นคอร์สเรียนนี้เพราะฉะนั้นนะครับคนที่อยากศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยในเชิงลึกมากขึ้นเนี่ยก็สามารถอ่านหนังสือตัวนี้ได้เลยหรือไปลงเรียนคอร์สตัว สบู่ก้อนแล้วก็มาเรียนคอร์สนี้ต่อก็ได้หรือจะลงทั้งสองคอร์สเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าคุ้มไหมนะครับกับราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับกับสามสิบห้าคลิปวิดีโอจำนวนสิบสี่ชั่วโมงครึ่งได้ครบให้ทุกอย่างให้ทุกอย่างจริงๆนะครับบอกหมดเปลือกแหล่งวัตถุดิบสารเคมีอะไรต่างๆนะครับสารเคมีบางตัวเรามีจำหน่ายนะเพราะเราเป็นคนเอาเข้ามาเองนะครับแบบเป็นถังสองร้อยหลายร้อยพวกนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะขายในราคาตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะหาซื้อวัตถุดิบไม่ได้นะครับวัตถุดิบนะครับเรามีแหล่งวัตถุดิบให้ทั้งหมดเลยแหล่งวัตถุดิบเรามีบอกหมดเลยนะครับว่าซื้ออะไรได้ที่ไหนอะไรอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็บางตัวเราก็ขายเองด้วยไอ้ตัวที่เราขายเนี่ยเราก็บอกว่าเราขายนะแล้วเราก็บอกด้วยว่าที่อื่นเขาก็ขายเหมือนกับของเรานะครับเพราะนั้นเราบอกหมดนะครับอะไรที่เราขายเราก็บอกอะไรที่เราไม่ได้ขายเราก็บอกนะครับแต่ราคาที่เราขายเนี่ยเป็นราคาตามท้องตลาดแน่นอนนะครับเราจะไม่ขายของราคาที่แบบว่าแพงกว่าท้องตลาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นจริงคนเอาไปนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพเอาไปอะไรได้นะครับเพราะว่าถ้าขายของแพงต้นทุนก็แพงจะไปขายเบสสู้คนอื่นได้อย่างไรใช่ไหมครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยก็สิบสี่ชั่วโมงนะครับคอร์สเรียนนี้นะครับและที่สำคัญก็คือสามารถที่จะสอบถามได้ตลอดเราจะมีกลุ่มซึ่งเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้นะครับอยู่ในกลุ่มนะครับ สอบถามได้ตลอดถ้าแบบบางทีจะมีคนที่เขารู้นะมากกว่าหรือหรือบางทีผมยังไม่ทันอ่านเข้าไปตอบเนี่ยเขามาตอบแทนเราแล้วผมก็จะเข้ามาดูอ้อความรู้ตรงนี้นะโอเคเข้ามาเสริมอะไรให้อันนี้คือเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ซึ่งผมว่ามันดีมากนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับยังสามารถ Messenger มาส่วนตัว ไลน์ Official หรือ ไลน์ ส่วนตัวหรือโทรเข้ามาส่วนตัวก็ได้ นะครับอันนี้สามารถติดต่อกันได้ทุกช่องทางเลยทีเดียวเพราะว่าคำถามบางอย่างเนี่ยมันยาวมากนะครับยาวจนผมเนี่ย ไม่สะดวกที่จะพิมพ์โทรเถอะนะครับผมก็จะบอกว่าโอ้คำถามนี้คงต้องโทรแล้วล่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ต้องตอบเยอะนะครับถ้าเรียนกับผมเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าผมคุยนานนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องการที่จะแบบทิ้งแบบข้อสงสัยไว้ให้จบต้องบอกให้หมดนะครับไม่อย่างนั้นมันก็จะค้างคาไม่ได้ค้างไม่รู้แหละผมจะรู้สึกค้างคาถ้าบอกไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้น ทุกคอร์สเรียนของเราไม่เคยกักนะครับมันเลยทำให้ทุกคอร์สเรียนของเราไม่เคยมีข้อตำหนิเลยมีแต่ได้รับคำชมนะเพราะเราให้หมดจริงๆอันนี้ผมไม่ได้อวดขอตัวเองนะเพราะว่ายังไม่เคยมีการตำหนิอะไรเลยแต่จะมีแต่ข้อสงสัยซักถามนั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะครับทุกคอร์สของผมเนี่ยตั้งใจให้เรียนเพื่อเอาไปประยุกต์ได้นะครับผมยอมเหนื่อยยอมตอบคำถามข้อสงสัยนะครับเพื่อให้เกิดเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้นะครับมันจะเข้าคอนเซปต์กับ เค ซี Soap ของเราคือเราไม่มีวันทิ้งลูกศิษย์แล้วพบกันในคอร์สเรียนครับสวัสดีครับ